คุณผู้ชมคะหลังจากสัปดาห์ที่แล้วที่ไฟเซอร์ที่ร่วมมือกับ BioNTech เนี่ยนะคะได้มีการประกาศความสำเร็จของวัคซีนโควิด-19 มาเมื่อคืนที่ผ่านมาตามเวลาในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการประกาศของโมเดอร์นาอีกหนึ่งเจ้านะคะที่เป็นการผลิตวัคซีนเพื่อที่จะทดลองเกี่ยวกับวัคซีนโควิด-19 แล้วก็ได้ผลมากถึง 95% ตอนนี้หลายๆบริษัทเนี่ยกำลังแข่งกับเวลาค่ะเพื่อที่จะพยายามออกวัคซีนโควิด-19 ให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็ผลิตให้ได้มากที่สุดเช่นเดียวกันสิ่งที่เราควรจะต้องรู้มีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ความเคลื่อนไหวนี้สำคัญกับประเทศไทยมากน้อยแค่ไหนวันนี้มาพูดคุยกับคุณหมอบุญวนาสินประธานกรรมการบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชนพี่หมออยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณวิลาสินีคุณบางบานครับ
สวัสดีครับ พี่หมอในฐานะที่พี่หมอเองก็เคยอยู่ที่มหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ และที่ NIH ซึ่งเป็นหน่วยงานวิจัยของสหรัฐมาหลายปี ปรากฏการณ์ในเรื่องของการค้นพบวัคซีนและสามารถที่จะการันตีได้ว่าสามารถรักษามนุษย์ได้และผลสำเร็จ 94% เนี่ยมีความคิดเห็นยังไง
คือ ต้องบอกเรียนท่านผู้ฟังนะฮะและท่านผู้ชมด้วยว่ากรณีนี้มันผิดสังเกตเยอะ
ฮะ
ใช่ เพราะว่า
ผิดสังเกตเหรอคะ
ผิดสังเกตเยอะ
โดยมากเนี่ย บริษัทเนี่ยไม่ควรจะออกมาพูดตอนนี้
อ่า
ว่าผลอย่างนี้ เพราะว่า sample size ของเขาเนี่ยมันน้อยน้อยไป เช่นคนเป็นแค่ 94 คน
อ่า
และฝ่ายที่ได้รับวัคซีนเนี่ยเป็นแค่
อืม
8 คน placebo หรือหลอกยาหลอกเนี่ย เป็นเยอะ แต
อ่า
อืม่
ในการทำวัคซีนเฟส 3 นี่นะฮะมันใช้เวลา
อืม
เพราะว่าเรื่องที่ไม่มีผมยกตัวอย่างเรื่องหวัดกันแล้วกัน measles ที่เราเรียกหัดนะฮะ
อ่าอ่า
ค่ะ
ครับ
หัดเนี่ยใช้เวลา 8 ปีกว่า FDA จะ approve มาใช้ในคน คือทดลองอยู่
8 ปี
8 ปี measles นะ measles
อืม
โปลิโอ 20 ปี
อืม
เพราะในการที่จะผ่าน FDA เขาดูเยอะมาก เขาเรียกโรคแทรกซ้อนสำคัญที่สุด
อืม
ถ้าเป็นแม้แต่
Side effect
10 คนเนี่ยบริษัทนี้เจ๊งไปเลยเพราะโดน sue ที่อเมริกานี่เวลาเขา ตายไปหรือพิการไปสมองนี่จากวัคซีนเนี่ย
ค่ะค่ะ
เขาให้ทิ้ง50 ล้านเหรียญบ้าง100 ล้านเหรียญบ้างนะฮะ
อืม
เพราะหลายบริษัทที่ทำยกตัวอย่างที่เขาเรียกโอปอยเนี่ยเจ๊งไป
อืม
3 บริษัทที่เอาไปฉีดยาแก้ปวดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำเป็นมอร์ฟีน
อืม
คราวนี้ ผมขอพูดวัคซีน นิดหนึ่งนะฮะว่าในการทำมันสำคัญ มันจะมีวิธีทำวัคซีนต้องเกือบ10 อย่างแล้วตอนนี้
อืม
นะฮะแต่ที่เราทำมากที่สุดอย่างโปลิโอนี่นะฮะที่เราเรียกว่า
ครับ
attenuate หรือ inactivate นี่ฮะ
ครับ
คือพูดง่ายเอาตัวไวรัสโปลิโอมาเนี่ยใช้สารเคมีทำให้มันหมดฤทธิ์
อืม
นะฮะไม่เป็นพิษเป็นภัยก็นำไปฉีดกับคน
อืม
มันก็เกิดภูมิต้านทาน
ครับ
อีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างจะแพร่หลายก็คือเอาไวรัสตัวอื่น เช่นอะดีโนไวรัสจากลิงชิมแปนซี
อืม
แล้วใส่สายพันธุ์โควิดเข้าไป
ค่ะ
แล้วไปฉีดในคน
อ่า
อืม
แต่ วิธีใหม่ของไฟเซอร์นี่นะฮะ หรือไบโอเทคเนี่ยใช้ RNA ที่เราเรียกสายเดี่ยว สายเดี่ยวเนี่ย โคโรนาไวรัสเนี่ยตัวที่ทำให้มันเกิดเป็นโรคหรือภูมิต้านทานอยู่ที่ หนามมัน
มงกุฎของมันหนามของมัน
โปรตีนก็มันเรียก spike protein เนี่ย
อ่าอ่า
ค่ะ
นะ
อ่าอ่าอ่า
เมื่อเราใส่ RNA เข้าไปเนี่ยมันจะผลิตไวรัสในตัวคนและสร้างไอ้โปรตีนอันนี้ขึ้นมา
อ่า
และโปรตีนอันนี้ก็ไปกระตุ้น
อ๋อ ภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกัน RNA นี่เป็นของใหม่ที่จุฬาเราทำเขาทำเนี่ยก็ใช้ RNA
อืม
ครับ
พูดง่ายมาถูกทางนะครับของจุฬานี่ใช้
อืม อืม
RNA มีหลายบริษัทที่ใช้ RNA นะฮะ
มีโมเดอร์นา
ครับ
มีโมเดอร์นานะฮะไบโอเทคแล้วก็
ไบโอเทค ไฟเซอร์ใช่ไหมคะ
ของ ส่วนของเวกเตอร์ที่ผมพูดถึงอะดีโนไวรัสเนี่ยก็มี
ค่ะ
J&J Johnson Johnson
ครับจอห์นสันจอห์นสันอืม
นะฮะแล้วก็ AstraZeneca แล้วก็กับออกซ์ฟอร์ดรัสเซียก็ใช้อันนี้นะ
อืม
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 เพราะฉะนั้น RNA เนี่ยหนึ่งทำง่าย เพราะว่าเอาไปเลี้ยงอะไรก็ได้ มันแพร่พันธุ์ได้เร็ว
อืม
ค่ะ
ครับ
มันข้อดีของ RNA อันนี้นะฮะ
ค่ะค่ะ
เปลี่ยนพันธุกรรมได้ง่าย ผมยกตัวอย่างกันว่าโคโรนาไวรัสเนี่ยที่เคยพูดคราวที่แล้วว่ามันเปลี่ยนพันธุกรรมเร็วมาก
ใช่ที่คุณหมอบอกว่า300
อืม
400ไปทั่วเลยค่ะ
ไปพรวดเดียว อย่างยกตัวอย่างตัวมิงเนี่ย ที่ประเทศเบลเยียม 17 ล้านตัวนี้โดนฆ่าหมดเลย โดนทำลายอย่าเรียกว่าฆ่า
อ่า
ทำลาย 17 ล้านตัวนะมิงเนี่ยเหตุผลคือโคโรนาไวรัสเวลามันเข้าตัวมิงปุ๊บมันกลายพันธุ์เป็นพันธุ์ใหม่ขึ้นมา
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยวัคซีนตัวนี้เนี่ยที่ออกมาประกาศเนี่ยไฟเซอร์ออกประกาศเนี่ย ยังเร็วไปนิดหนึ่งคือมันไม่กี่สัปดาห์ ปกติเขาจะต้องตามไป อย่างน้อย 6 เดือน
อ่า
อืม
ว่าหนึ่งมีโรคแทรกซ้อนไหม
ค่ะโรค
อ่า
อันที่สอง
แทรกซ้อนอืม
ความต้านทานที่ขึ้นมาเนี่ยมันทำอะไรบ้าง
อ่า
เช่นมันไปฆ่าเชื้อโรค หรือมันไปทำให้คนแค่หายจากไม่สบาย แต่ยังแพร่เชื้อโรคได้
อ่า
นะอันที่สามอายุสำคัญที่สุดอายุ
อืม
ว่าในผู้สูงอายุเนี่ยวัคซีนเนี่ยสามารถป้องกันได้ไหม
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าคนสูงอายุเนี่ยเขาเรียกแอนติบอดีเนี่ยมันจะน้อยภูมิต้านทานจะน้อยกระตุ้นยาก
อืม ค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ก็ออกมาประกาศแล้ว แต่ที่น่าเกลียดที่สุดคือประธานของไอ้ไฟเซอร์เนี่ยมันไปขายหุ้น
ค่ะ
60% ของมัน
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะคุณหมอ
อันนี้แหมดูไม่จืดเลย
ไอ้ ไอ้
ผมว่าอาจจะต้องโดนสอบนะ แต่ก็ดูไม่ใช่เป็น insider นะ เพราะเขาประกาศมาแล้ว ใครอยากซื้อก็ซื้อสิตอนนั้น
เออ เออ
อ่า
เขาเลยขายเลย 60% ได้มาสัก
เออเออเออ
50 ล้านเหรียญอะไรงั้น
คุณหมอกำลังจะบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไฟเซอร์ประกาศพอมาเมื่อคืนนี้เนี่ยทางโมเดอร์นาก็ประกาศอีก
ฮะ
มันเป็นการชิงเกมกันระหว่างบริษัทยาใช่ไหมคะ
โอ้แน่นอนนะฮะแต่ว่าโมเดอร์นาก็เป็นของอเมริกานะฮะ
อ่าฮะ
ไฟเซอร์ของอเมริกาแต่ผมขอเล่าไอ้บริษัทของไอ้ ไบโอเทคนิดหนึ่งนะ
ไบ
ครับ
ฮะที่
โอเทคของเยอรมนี
เป็น partner เยอรมนีเนี่ย
ใช่กับไฟเซอร์โอเค
เล่าเพื่อเป็นตัวอย่างพวกเราว่า
ค่ะ
เจ้าของไอ้ไบโอเทคเนี่ยมันเป็น immigrant จากตุรกี
อืม
เป็น
first generation นะ
อ่าอ่า
ผู้ลี้ภัยจาก
บริษัท
ผู้ลี้
ตุรกี
เล็กๆนิดเดียว
ภัย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ chairman เป็นคนกรีกซึ่งเป็นศัตรูกัน
อ่า
แสดงว่าเห็นไหมเวลาถึงธุรกิจแล้วเขาไม่สนใจเรื่องการเมือง
อ่า
ถ้าหากมันทำประโยชน์ได้
คนไหนเก่งใช่ อันนี้ก็
ถ้าหากมี
อ่าอ่า
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่า
ประโยชน์ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไฟเซอร์นี่เห็นว่าเขาได้ผลเขามาร่วมด้วยเหตุผลคือไบโอเทคเนี่ยทำเรื่องอีโบลา
ค่ะ
เริ่มเป็นคนแรกที่ใช้สายพันธุ์ RNA
อืม
อ๋อ
ว่า RNA เป็นของใหม่มาก
อืมอืม
แล้วต่อไปเนี่ยวัคซีนจะผมคิดว่าถ้าอันนี้ได้ผลเนี่ยก็จะเริ่มมาใช้
RNA กันเยอะขึ้น
ที่เราเรียกว่าสายเดี่ยว RNA
อ่าอ่าอ่า
เพราะมันเป็นการ ไปเปลี่ยนพันธุกรรมอะไรก็ง่ายขึ้นนะฮะอะไรก็ง่ายขึ้น
ครับ คุณหมอบอกว่าระยะเวลาในการทดสอบกับคน และผลสำเร็จของ การที่บอกว่าวัคซีนเนี้ย เป็นการประสบผลสำเร็จเนี่ย ระยะเวลาในการทดสอบเร็วเกินไป
มันอย่างที่ผมพูดอะหัดนี่ใช้เวลาต้องเกิด8 ปีนะฮะ
อ่า
ถึงจะ approve FDA
อืม
เพราะฉะนั้นการที่ไฟเซอร์กับโมเดอร์นาจะมาขอเรียกฉุกเฉินให้ใช้
ค่ะ
อ่า
เนี่ย
ค่ะ
ผมว่า FDA ไม่ยอม
ถ้าไม่ยอม
หลายๆ หลายๆคนฟังอยู่แบบนี้คุณหมออาจจะบอกว่าเอ้าหัดเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนนั้นเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์มันอาจจะยังไม่พัฒนาหรือว่ารวดเร็วมันมีความเป็นไปได้ไหมว่าไอ้ตัววัคซีนเนี่ยมันอาจจะพัฒนาเร็วกว่าที่เราคิดพี่หมอ
อืม
ก็เร็วมากก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าถ้าใช้วิธีอื่นเนี่ยมันใช้เวลาเป็นปี 18 เดือนอย่างน้อย
อ่า
ที่จะพัฒนาวัคซีนให้ดูว่ามีผลหรือไม่มีผล
ค่ะ
ครับ
แต่ RNA นี่มันเร็วกว่านิดนึงแต่ตอนนี้โชคดี2เรื่องอันที่1คือสายพันธุ์ RNA นะฮะอันที่2ก็คือว่า คนมันเป็นโรคนี้เยอะ
มีตัวอย่างเยอะ
นะเวลาทดลอง มีตัวที่จะมาทดลองเยอะอย่างเมืองไทยทำไม่ได้จุฬา2เรื่องอันที่ 1
<laughs> มีตัวอย่าง เราไม่มีคนติดไวรัส
ไม่มีใครผลิตให้คุณเพราะตอนนี้โรงงานมันเต็มหมด
ค่ะค่ะ
อันที่สองเราไม่มีคนที่เป็นเชื้อตัวนี้คุณ
เชื้อโควิด
ฉีดไปแล้วคุณ ไอ้ ยาหลอกก็ไม่เป็นวัคซีนก็ไม่เป็นแล้วจะแปลผลยังไงใช่ไหม
เออ เออ
งั้นเราต้องไปทำที่พม่าตอนนี้
โอ
ไม่รู้พม่ายอมให้เราฉีดหรือเปล่า
้
ต้องมีตัวอย่างมี
เออเออเออคือกลุ่มตัวอย่าง
ใช่ใช่
จำนวนตรงตัวอย่าง
ที่ติดเชื้อโควิดเนี่ย ที่โรงพยาบาลจุฬาเราเนี่ย
มันไม่มี
ไม่มีกลุ่มตัวอย่าง
กลุ่มตัวอย่าง
ก็เลยไม่สามารถที่เอาวัคซีนที่หรือตัวยาที่คิดค้น
อ่า หนึ่งโรงงานไม่มีโรงงานทำให้
ค่ะ
เพราะโรงงานเต็มหมด
ค่ะ
นะตอนนี้เนี่ยยกตัวอย่างแคนาดาเนี่ยเขาให้เงินเนี่ย7โรงงานด้วยกันที่จะผลิตวัคซีน
อ่า
50 โดสของเขาเนี่ย
ครับ
รวมทั้งไฟเซอร์ทั้งโมเดอร์นาเขาให้หมดของจีนด้วย
ค่ะ
นะว่า
อืม
คือเขาไม่กักไงเขาแทงเอาไว้เผื่อที่ว่าใครสำเร็จก็เอาคนนั้น
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาขั้นต่อไปที่ทำให้ลำบากก็คือ มันต้องเก็บ-70 องศา
เก็บอะไรลบเก็บเชื้อเนี่ยนะ
ไอ้วัคซีนตัวนี้ไม่ใช่วัคซีนตัวนี้เพราะมันเป็นไวรัสเนี่ยฮะ
วัคซีนวัคซีน
อ่า
มันต้องเก็บ-70ถ้า
เออ
ลบ 70
-70 นี่ต้องใส่ในเขาเรียก freezer ที่มี liquid nitrogen เพราะฉะนั้นโลจิสติกก็มีปัญหาการถ่ายเทหลอดแก้วก็มีปัญหาฉีดก็มีปัญหา
อืม คุณหมอแต่ว่าโมเดอร์นาที่เขาประกาศออกมาก็บอกว่าเนี่ยสามารถของเขาเนี่ยเก็บในตู้เย็นปกติ
ไม่
ที่บ้านได้
อันนี้ไม่ใช่ต้องถ้าเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าDNA ของไวรัสตัวอื่นได้
อ๋อ
แต่ตัวนี้ยังต้องลบกว่าใช่คนละแบบอันนี้มันเป็นพันธุ์เดียวกันที่
งั้นแสดงว่าคนละแบบ นั่นคนละแบบ
RNA มันไวมากต่อสิ่งแวดล้อม
อืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นลองคิดดูที่ว่า เมืองไทยเนี่ยมาถึงเนี่ยใส่ freezer มาเครื่องบินมาแล้วมาถึงเราก็ต้องมีตู้
อืม
ทางโลจิสติกมีปัญหามากสำหรับประเทศไทยถ้าใช้วัคซีนตัวนี้นะฮะ
อืมอืม
โอ้
มัน
อืม
โห
ถึงแพงมหาศาล
ผมฟังคุณหมอ ดับฝันเรื่องวัคซีนเลยนี่
ใช่แต่ก็หวังว่า อันอื่นที่ใช้ที่เราเรียกว่า เวกเตอร์นะฮะ
อ่า
ค่ะค่ะ
J&J อะไรใช้เนี่ยจะได้ผล
วัคซีน จะได้ผลจะได้พอได้
แล้วก็หวังไว้แค่นั้น
<laughs> แต่ยังมีความหวังนะคุณหมอเรื่องวัคซีน เราก็ต้องไปอยู่ตรงนั้น
เอามีฮะแต่ว่ามันไม่ใช่ปีคืองี้ บริษัทสองคนเนี่ยสองบริษัทเนี่ยอยากขอผลิตสัก50 ล้านโดส
50 ล้านโดสค่ะ
อืม
ก่อนปีนี้นะฮะแต่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ผมว่า FDA ไม่ให้กว่าจะให้นู่น quarter ที่1กว่าจะเริ่มผลิตก็ เสร็จก็ประมาณ quarter ที่ มีนา
อืม
แล้วก็ปีต่อไปเขาทำได้1 จุดล้านเอ้ย1.2 พันล้านโด
ค่ะ
อืม
สนะฮะก็หาร2เพราะต้องฉีด2เข็มห่างกัน
ค่ะ ใช่ใช่
เดี๋ยวโทษที3 อาทิตย์หรือไงไม่รู้ใช่ 3
ฉีด 2 เข็ม
ฉีด 2
อาทิตย์ฮะ
ห่างทิ้งระยะเวลาก็คือ3
เข็มค่ะ1คน 2 เข็ม
3อาทิตย์ 3 อาทิตย์ครับเพื่อจะสร้างภูมิต้านทาน
สัปดาห์ อ๋อ
อืม
อ่า
ปัญหาก็คือว่าคนหลายประเทศเนี่ยไม่ยอมใช้วัคซีนเพราะหนึ่งเขาไม่เชื่อสองเขากลัวเจ็บกลัวแพ้
อ่า
สำรวจออกมาแล้วปรากฏว่าคนอเมริกัน ไม่ยอมฉีดมากที่สุด
ไม่อยากวัคซีน <laughs> ทั้งๆที่ตัวเองกัน
แต่คนจีนคนไทยฉีดหมด ขอได้มาเพราะกลัว
<laughs> ขอให้
เออ
ตายกลัวตาย
กลัวตาย
เออเออ
คนอเมริกันมันไม่เชื่อเรื่องนี้นะฮะ
ค่ะ
อ่า
อย่างที่ตอนนี้หัดก็เหมือนกัน
อืม
ฝีดาษก็เริ่มจะระบาดเพื่อโชคดีฝีดาษมันโดนกำจัดไปหมดนะซึ่ง
ครับ
ค่ะ
เรียก smallpox
ค่ะ
แต่ไอ้หัด
อืม
measles เนี่ยมันยังอยู่
เออ
แล้วก็คนอเมริกันหลายคนไม่ยอมให้ลูกฉีดตอนหลังก็เป็นแล้วมี complication เยอะแยะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ประเทศไทยเนี่ยกว่าจะมาถึงเราที่ฉีดเนี่ยหรือได้ผลเนี่ยอย่างน้อยอีก2 ปีครึ่ง
ครับ
โอ้โห้
โอ
เพราะ
ย
นับไปเลย 2 ปีครึ่ง
ฉะนั้นเรื่องการป้องกันตัวยังสำคัญเว้นระยะห่างก็ยังสำคัญ
อย่าเพิ่งทิ้งค่ะ
แล้วก็ ห้ามทิ้งเด็ดขาดและการอยู่บ้านก็สำคัญที่ผมห่วงที่สุดคือน้องๆหลานๆผมที่ออกไปชุมนุมเนี่ยเกิดมี
ค่ะ ค่ะ
super spreader ซึ่งเราตรวจเชื้อไม่พบ
อืม
อืม
สอง คนงานต่างประเทศที่มีเชื้ออยู่มาขายขนมมาขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเกิดเป็น
อืม อืม
อืม
super spreader คนหนึ่งเนี่ย
พรึบเดียวนะ
ไอ้เพิ่มเดียวพวกนี้ก็เป็นกันเป็นหมื่นคนเป็นพันคน
โอ้ย
ตัวเขาไม่เป็นไร แต่เขาไปติดพ่อแม่เขาซึ่งอายุมาก
อ่า
เพราะฉะนั้นผมบอกว่าน้องๆเนี่ยช่วงนี้อย่าชุมนุมผมด้วยเห็นด้วยกับการชุมนุมแต่
อืม
อ่า
ไม่อยากให้ชุมนุมช่วงนี้
อ๋อยังมีความสุ่มเสี่ยงกับเกิด
การระบาดรอบสอง
โอ้โหเกิดระบาดรอบสองนี่เรา
ระบาดและเกิดจะเกิด super spreader ใช้ หน้ากาก
เขาไม่ใช้อ่ะสิ
สวมถุงมือยางได้ไหม
เขาไม่ใช้กันผมเห็นน้องๆไปคุยโวยวายโอ้ยตะโกนแหกปากกัน
เออ
หน้ากากก็ไม่ใส่
เออ
เออ
นะ
ยังคิดว่าปลอดภัยแล้ว
แบบเนี้ย คืออันนี้เราต้องรับผิดชอบนะฮะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อืม
คุณจะนอนตาไม่หลับไปอีกชาติหนึ่งที่
อืม
อืม
ทำให้พ่อแม่คุณเป็นหรือถึงกับชีวิต
โอ้ย
อืม
คือผมเตือนไว้นิดหนึ่งในฐานะแพทย์เท่านั้นเอง
เตือนอืม ครับ
อืมค่ะ
ว่า อย่าเพิ่งประท้วงหรือว่ามีวิธีอื่นไหม
อย่าไปแห่ชุมนุมกันในภาวะแบบนี้ก่อน
แบบนี้ก่อนเพราะว่า
ชะลอไปอีกสักพักหนึ่งก่อนเพราะว่าวิกฤตของโลกยังไม่จบ
ใช่ ไม่จบอย่างน้อยได้วัคซีนมาค่อยๆไปท้วงปีหน้า64ก็แล้วกัน
อืม
ยังไม่สาย
ยังไม่สายหรอกคุณประยุทธ์ยังอยู่เราอีกหลายปี
เออ <laughs>
อย่าไปฝันว่าจะออกปีนี้
เออเออเออ
นะฮะ ชะลอสัก2 ปีค่อยประท้วงใหม่
เออค่ะ
ยังมีเวลา
ยังมีเวลา
ค่ะ
รอให้โลกหายก่อนรอให้ได้วัคซีนมาก่อน
ค่ะ
ให้คุณประยุทธ์แกอยู่
เออ
เออ
อย่างสบายไป2 ปีก่อน
นิดนึงคุณหมอเราเวลาน้อยมากเลยยังคุยไม่ถึงไหนเลยค่ะอาจจะต้องไปประเด็นสุดท้ายเลยพี่หมอคะพูดถึงภาพรวมเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่4แล้วก็รวมถึงปีหน้านิดหนึ่ง
โอเค มาพูดไอ้ถุงมือยางนี้ได้ไหมฮะ
อ่ะงั้น
อ่ะ
ว่ามันเกี่ยวข้องนิดเดียว
เอาถุงมือยางนะประเด็นเรื่องถุงมือยาง
1 นาที
อ่ะ อ่ะ
ได้ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ย มันเป็นโมเดลที่ผมคิดนะฮะแล้วก็ ทางรัฐมนตรีก็เห็นด้วยว่า คุณก็รู้แล้วความเหลื่อมล้ำในสังคม
อืม
เยอะมากโดยเฉพาะชาวไร่ชาวนาเราเนี่ย
ค่ะค่ะ
ครับ
รายได้ ลดลงไป เหลือ 8% จาก 50% เมื่อ 60 ปีที่แล้วแต่จำนวนคนมันไม่ลดตาม
ครับ อืมอืม
มันลดจาก 50% เหลือ 35 40 เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงเนี่ย
ครับ
กี่รัฐบาลก็แก้ไขไม่ได้สักทีเหตุผลคือเทคโนโลยีเรื่องกองทุน
อืม
อ่า
ต่างๆไม่มี
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราทำถุงมือยาง300 เครื่องเนี่ย1ลายนี่นะได้2 ล้าน
อืม
ชิ้น
อืม
2 ล้านกล่อง
ครับ
ไอเดียผมคืออย่างนี้ 150 บริษัทเราทำ นะเพราะยังมีเวลาอีก3
อืม
ปีถุงมือยางนี่ปีครึ่งปีเดียวก็ได้กำไรคืนทุนละ
อ่า
อีก150 เครื่องนี่ตอนนี้มีหลายคนที่ทำ2เครื่องมั่ง3เครื่องมั่ง
อ่า
พวกนี้ทำไม่ได้เหตุผลอย่างนี้การทำถุงมือยางเนี่ยมี3เรื่องที่ต้องระวัง เรื่องน้ำใช้เยอะมาก
ครับ
นะ 2,500 คิวต่อ
อืม
อืม
สาย
ค่ะ
เรื่อง Energy ใช้เยอะมาก
อืม
ค่ะ
ครับ
จะใช้ Natural Gas หรือจะใช้
ค่ะ
Liquid Natural Gas หรืออะไรเนี่ยมัน ที่สำคัญคือสิ่งแวดล้อม
อืม
นะครับว่า สิ่งแวดล้อมทั้งหลายเนี่ย การบำบัดน้ำเสียเนี่ย คุณลงทุนไม่ได้หรอกถ้าทำ 2เครื่องอะไรเงี้ย
ครับ อ่าอ่า
ค่ะ
นะฮะ
อ่า
ไม่คุ้มนะ
เพราะจะไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม
ผมก็เปิดโรงงานผมอันที่3อัน4ตอนแรกว่าจะทำเองเนี่ยคุณมาเช่าเลย
เออ
แล้วผมให้รัฐมนตรีเนี่ยสนับสนุนเครื่องจักรให้กระทรวงพาณิชย์ขายให้คุณ
อืม
เหตุผลคือไงคุณได้มาเรียนเทคโนโลยี
อ๋
มาเป็นเจ้าของ
อ๋อ เออ
อ
นะฮะ มีรายได้กำไรไปล้างไอ้ขาดทุนที่คุณทำเละเทะไว้ 90% แต่รัฐมนตรียังไม่เห็นด้วยบอกยังไม่ไว้ใจ
เออ เออ
แต่ผมบอกไม่ได้ต้องขอแล้ว
คุณหมอกำลังบอกว่ารัฐบาลควรสนับสนุน ให้คนที่มีทุนรอนมาร่วมกันผลิตถุงมือยาง
ไม่ใช่ ผมให้คนที่ไม่มีทุนรอนแต่ว่า ทางเรา ช่วยเรื่องเทคโนโลยีเรื่องการเทคโนโลยีเรื่องบริหาร
เราเนี่ยคือธนบุรี
บริษัทเรา บริษัทไทยไม่ได้โก
อ๋อ อ่า
อืม
กระทรวงเกษตรสนับสนุนเรื่องกองทุน
อ่า
ค่ะ
เรื่องเทคโนโลยีเรื่อง research เพราะตอนนี้เราทำถุงมือยางที่ขายอเมริกาไม่ได้เนี่ยเพราะมันใส่ไปแล้วมันมีเขาเรียก
ค่ะ
allergy แพ้
อ่า
แพ้
อ่า
นะเราก็เอาโปรตีนออกไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วเราทำเทคโนโลยีว่า ชั้นในเนี่ยเราเอาเขาเรียกว่ายางสงเคราะห์แต่อีก 5ชั้นใช้ลาเทคของเรา
อืม อืม
ถึงพูดง่ายทางเทคโนโลยีกับเรื่องกองทุนอะไรต่างๆเนี่ยรัฐบาลมาช่วย
อืม
ส่วนกระทรวงพาณิชย์ก็ทำขายสิ
อืม
ขายประเทศยากจนจะขายลดราคาคือเราไม่ต้องกำไรมากกำไรกล่อง50 บาทก็เหลือเฟือแล้วไม่ต้อง 150เหมือนตอนนี้
อืมแต่กำไรที่คุณหมอกำลังจะบอกเนี่ยคือเกิดขึ้นกับคนที่จะเข้าไปทำถูกต้องไหมคะ
อืม
ถูกต้องเขาตอนนี้มันมี
เออ ช่วยคน
ธุรกิจอันเดียวที่เราเรียก S curve ที่ต่อยอดได้ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ 10 อย่างแต่อันนี้เป็นอันหนึ่ง
คือถุงมือยาง
เป็นอันหนึ่งในนั้น
ที่กำไร เรียกว่าค่อนข้างดี
อืม
และตลาดรองรับ
ค่ะ
ตลาดตอนนี้เนี่ยความต้องการทั่วโลกประมาณ
มีตลาดชัดเจน
3,000 ล้านกล่อง
อืม
อืม
ผลิตได้ ไอ้ตัวเลขเมื่อ2 เดือนที่แล้ว 1.8 ล้าน 1.8 พันล้านกล่อง
อ่า
นะฮะแต่ว่าอันใหม่สุดเนี่ย 2,200 ล้านกล่อง
เพิ่มขึ้นอีก
เพิ่ม
เพิ่มขึ้นเพราะ
อืม
โอ้โห
มาเลเซียก็ขยายเร็วมากเขาผลิตเครื่องจักรได้เอง
โอ้โหโอ้โห อ่า
ข้อสุดท้ายที่สำคัญคือน้ำมันยางดิบเราผลิตได้ เดือนละ 10 ตันเนี่ย เราขายมาเลเซีย 80% กับจีนทำไมไม่มา
อ่า
ผลิต
value
ทำไม
เอง
เอง
ไม่มาเพิ่ม value added ในบ้านเรา
ใช่เราใช้แค่3โทษที 70% เราใช้แค่3ตัน
อืม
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 ผมก็กะว่าเราทำให้มา6ตันเสีย
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วขายก็สัก4ตัน
อืม
ก็เอากำไรมาอยู่ในเมืองไทย
อืม ค่ะ
อืมอืม
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีว่าการร่วมมือระหว่างเอกชน
ครับ
ภาครัฐ
ครับ
แล้วก็ชาวนาที่ได้โอกาส
อืม
หรือชาวไร่ ชาวสวนยางเอางี้ดีกว่า
ทุกคนได้
ทุกคนได้
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็หมดเวลาจริงๆนะคะขอบคุณคุณหมอบุญ
อืมอ่ะ ครับ
วนาสินนะคะประธานกรรมการบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชนที่มาพูดคุยกับเรานะคะพี่หมอขอบพระคุณมากเลยค่
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับ
ะ